ไปเลย เข้าอุโมงค์เลย พี่ดาปีนใหม่แล้วพี่ดาไปใหม่ พี่กุลไป ดูน้องด้วย ไปเลยต่อแถวเลย ต่อแถว พี่กุลมา มาเลย พี่ดามา พี่วินมา โอ้โห ให้น้องลินก่อน ให้น้องลิน น้องลินอยู่ไหนเนี่ย อ่ะน้องลินมาแล้ว
รู้สึกไม่ได้ว่ามันมีไฟฟ้าสถิตอะ
นั่งลินออกอยู่
อย่าเอาตัวลง อย่าเอาหัวลงนะ เอาขาลง
ลงมาตั้งด้วย
โอ้ยร้อนอยากนอน
พี่ดามาเลย
มาเล่นนี้
อ่ะมาเร็ว ขาฟู <laughs> แรงไปหน่อย เจ็บไหมลูก
มีครับฝากหน่อยรถอ่ะ มีครับฝากรถ
มาเลย น้อง